สบายดีนะ มา มากินแบบทรงแซ่บเหมือนกัน ตำไทยมันนี่แต่ที่ตำไทยแล้วบ่มีปลาแดกนะ มันวันยากกินน้ำแบบ ตำไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะเนาะ เบิดกิน โดนก็แซ่บกินอะไร บ่แซ่บแต่กินกับคนหลายใจกินหยังก็ได้คันนั้นบ่กินกับคนหลายใจบ่อยากกินร่วมกับคนหลายใจ คนเจ้าชู้ใครแน่ กินตำหงกับข้าวไฮโซนะ <coughs> โอ้ย <coughs> ตายละบาด งามอยู่เนาะ